มาเมื่ดูเราด้เจอล้วคุเล็กเราด้เจอถ้าเกิดเราดูแลลีโบเรี่ยรเออนั่นลีโบดอนดูเนี้ยฮัลโลเลยเี่ยนะ้ยเล่ลีดคยเล่าลีดคุนอ๋อเฮ้ยเาลับไปเราคิรโนอ๋อด่าทีนี่ยัยฮัลโหเฮลี่เฮลี่